อ่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องลดความชื้น ESTR เจ็ดสิบ อันดับแรกคือเรากดปุ่ม on อ่ะเครื่องจะทำงานเครื่องทำงานอ่ะเรามาที่โหมด กดโหมด อันนี้คือตัว กระพริบแรกนี่คือว่าเราสามารถเซตค่าความชื้นที่เราต้องการ ที่สองตัวนี้ โอ พี นี่คือโหมด โอ พี นี่คือว่าเราจะตั้งเครื่องทำงานได้ยาวเลยไม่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 สนใจเลยว่าเราจะตั้งความชื้นที่เท่าไหร่สมมติเราตั้งเจ็ดสิบมันจะไม่สนใจมันจะทำงานจนกว่าน้ำจะเต็มถังเครื่องถึงจะตัด อ่านี่เราตั้งไว้ ที่ ห้าสิบ ส่วนสัญญาณ อาร์ เอช Control ตัวนี้มันจะเป็นไฟกระพริบสีแดงจะทำงานก็ต่อเมื่อ ค่าความชื้นที่เราตั้งไว้มันได้ อ่ะ สังเกตว่าสัญญาณไฟ อาร์ เอช จะขึ้นตรงนี้คือว่าค่าความชื้นที่เราตั้งไว้แล้วมันได้ มันจะกระพริบ มันจะหายกระพริบแล้วก็ทำงานอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อค่าความชื้นมันที่เราตั้งไว้น่ะมันเลยขึ้นไป อ่ะอันนี้เรามาดูวิธี การถอดล้างฟิลเตอร์ เราแกะตรงนี้นะครับใช้มือกดลงมาอย่างนี้เบาๆ ประมาณนี้ เราจับเลือดตรงนี้ ก็ดึงออกมาวิธีการดึงออกมา แกะออกมาตรงนี้ ก็คือว่าเราจะล้าง ล้างตรงนี้ใช้น้ำหรือใช้ลมก็ได้เป่าตรงนี้จากตรงนี้ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าล้างน้ำก็ต้องให้น้ำแห้งก่อน คือเป่ายังไงก็ได้ให้สะอาดแล้วก็แห้งแล้วเราก็มาใส่ที่เดิม อ่า แล้วก็มาที่สัญญาณ อ่าไฟแทงฟูตัวนี้จะเตือนก็เมื่อน้ำเต็ม อ่าเราก็นำน้ำไปเท น้ำจะเต็มถังนี้ก็คือว่าเราก็ไปเทออก เทออกแล้วเราก็มาใส่ที่เดิม สัญญาณตรงนี้ก็จะหายไปแล้วเครื่อง จะหน่วงสามนาที แล้วก็จะทำงานปกติ นะครับ